สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายบนอย่าเผลอครับผม สายบนอย่าเผลอครับพี่น้องเพราะว่าคลิปนี้เก่ามาเชียร์มีที่เด็ดจากแม่สายพิณเช่นเคยครับผม หลังจากที่ เมื่อวานนี้เก่ามาเชียร์ได้ลงไปคือ เลขมีที่มาครับวิ่งตัวเดียวครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้เพิ่นมีหลักหน่วยบนตัวเดียวเด้อครับผมครับแม่โทร มาหาเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เป็นเลขหลักหน่วยบน เข้ามาเจ็ดงวดแล้วครับผมเจ็ดงวดแล้วครับ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนำกันครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะ ให้แม่ ไล่ย้อนไปทั้งเจ็ดงวดครับผมให้พี่น้องที่ได้เทียบเบิ่งไปนำกันว่า อ่าหลักสิบหรือว่าสูตรของอ่าเซียนอาจารย์หรือว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เป็นนักคำนวณได้วิเคราะห์ไปนำกันครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่สายพิณหลักหน่วยบนตัวเดียวครับเข้ามาเจ็ดงวดติดเก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณแม่สายพิณเด้อครับผมครับ เอาครับพี่น้องเนาะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่สายพิณกันเลยครับ แม่ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับก็มาเชียร์สวัสดีแม่สายพิณครับผม
สวัสดีค่ะก้าวมาเชียร์และ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้ลงแนวทางเลขแม่ไปมี อ่า เอฟ ซี หลายท่านก็ให้ความสนใจอยู่แม่ครับผม
ขอให้เข้าเถอะเนาะก็แม่แม่ให้แม่ก็อยากให้เข้าอะเนาะจะได้ดีใจ
ขอขอให้เข้านะแม่เนาะ ครับผม ครับ
<laughs> ค่ะ
เอาแต่ว่าคลิปนี้ครับผมแม่มีเลขหลักหน่วยบนมา ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผม
จากหน่วยบนเข้ามาเจ็ดงวดแล้วล่ะลูก
ครับผม
แม่เห็นแม่ชอบแม่ก็เลยดึงเอามาให้ค่ะ
ครับ เจ็ดงวดแล้วครับผม
ค่ะ
เจ็ดงวดนี่ย้อนให้ก้าวมาเชียร์กับ เอฟ ซี ฟังหน่อยแม่ครับผม
ได้ได้
ครับ
เริ่มจากงวดแรกที่แม่เห็นอยู่นะ
ครับผม
ห้าเอ้ยขอโทษ อ่าให้ห้าให้ห้า
ให้ห้า
บนนะเป็นเลขบน
ครับผม
มันเข้าแปดหกห้า
แปดหกห้าครับผม
คือห้ามาหลักหน่วยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาห้าเหมือนกันห้าเหมือนเดิม
ครับ
ออกสามห้าหก
สามห้าหก
อันนี้เข้าหลักสิบ
โอ้นี่ไปหลักสิบครับผม
แล้ว มาหกต่อมาหก
ครับผม
ออกห้าเอ้ยหกสี่หก
ออกหกสี่หกครับนี่มาทั้ง
หกสี่หกสี่หกเนาะอ่ามามาหลักหน่วย
ครับ หน้าหลักหน่วย
แปด
ได้แปด
ค่ะ ออกเก้าเจ็ดแปดลูก
เก้าเจ็ดแปด
ค่ะ
ครับ
หก
ได้หก
ออกหกเก้าหกลูก
หกเก้าหก
ครับ
ครับ
แปด
ได้แปด
ออกแปดเก้าแปดลูก
แปดเก้าแปดครับผม
ครับ ห้า
ได้ห้า
ออกหนึ่งสี่ห้าลูก
หนึ่งสี่ห้า
สังเกตดูนะกามาเชียร์
ครับ
ตัวบนสุดเลยเข้าหน่วยเนาะ
ครับผม
ตัวต่อมาเข้าสิบ
เข้าสิบ
ต่อมาเข้าหน่วย
เข้าหน่วยครับ
แล้วมาเข้าหน่วย
เข้าหน่วย
แล้วก็มาหน่วย
ครับ
แล้วก็แปดก็มาหน่วย
ครับผม
ห้าก็มาหน่วยลูกอ่า
ครับ ห้ามาหน่วย
เนี่ย เจ็ดงวดเนาะ
เจ็ดงวดแล้วครับ
อืมแม่เห็นแม่นก็เลยเออเอาฝากถ้ามาเชียร์ดีกว่า <laughs> อยากให้
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ได้เนาะ
ครับใช่
แม่ให้นะแม่ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เออแม่จะได้ดีใจเนาะเออเขาได้เพราะแม่บ้างอะไรประมาณเนี้ยเออ
ครับ เนี่ยครับ แม่ก็อยากมาแบ่งปันต่อครับพี่น้องเนาะ
อืม แบ่งปันนะเนาะเราเห็นแล้วก็อดที่จะนึกถึงไม่ได้อ่ะอ่าค่ะแล้วก็งวดนี้คือหกลูก
เจ็ดงวดแล้ว ครับ งวดนี้ได้หกครับ
ลองดูว่าจะเข้าไหมเข้าต่อหรือเปล่าเนาะแต่แม่ก็อยากเอามาให้อ่ะค่ะ
อืม งวดที่แปด หก หลักหน่วยเด้อครับผม หลักหน่วยบนอย่างเดียว
หลักหน่วยอะลูก
ครับ
ค่ะค่ะ
บนอย่างเดียว
เดี๋ยววันหลังแม่เห็นอะไรที่มันดีๆแม่ก็จะดึงมาให้อีกอืม
ครับ ขอบคุณแม่ครับผม
อืมจ้ะก็อยากให้
เพราะ
เอฟ ซี ได้ตัวนี้ตัวเดียวหก
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้วางหลักสิบอะไรให้นะแม่เนาะ
ฮะ
เขาให้มาตัวเดียวอย่างนี้
ไม่เราเราสังเกตตรงนี้เออให้มาตัวเดียวแต่ว่าสังเกตดูที่มันผ่านมามันก็เข้ากับหน่วยกับสิบแค่นั้นเอง
อืม ใช่ครับผม
หน่วยยาวเลยมีสิบอยู่ห่างมีสิบอยู่งวดเดียวเนาะ
ครับ
นอกนั้นหน่วยหมดเลยเห็นปะเออ
อืม
แต่เขาเน้นว่าหลักหน่วยนะหลักหน่วยบน
ครับผม
เขาเน้นมาหลักหน่วยบนแต่มันไปเข้าหลักสิบอยู่ครั้งเดียว
ถือว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าดูความที่ว่ามาบ่อยๆนี่จะเป็นหลักหน่วยแล้วครับผม ครับ
หน่วยทั้งหมดเลยลูก
ครับ
มีมีหลักมีหลักสิบแค่งวดเดียวเองอะลูก
ครับ
แล้วแล้วเขาก็ให้มานี่คือเขาก็เน้นว่าเป็นหลักหน่วยบน
ครับผม
อือ
นี่นะครับ ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะ
ตัวเดียวค่ะ
มีหลักสิบแม่นๆมาใส่หรือว่าเป็นจะสายวิ่งก็ได้ครับผม สายวิ่งก็ได้ครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้แปลกกับเพื่อนนะคนอื่นเขาให้กันเก้าเก้าส่วนใหญ่เนาะ
<laughs> เก้ากับหกครับผม
อันนี้คือ คือหกอ่าแล้วของเขาก็เข้ามาแล้วจริงๆอ่ะอ่าก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะแม่นไม่แม่นก็ลองดูเนาะ
ครับ ลองเบิ่ง ครับผม
ถ้าถ้าเกิดว่ามันเข้าแม่ก็จะได้เอามาให้อีกไงลูก
ครับ โอเคลองเบิ่ง
ก็ลองดูค่ะ อ่า
เอา
แล้วก็ดูที่ว่าแม่ให้ไปเมื่อวานเนี่ยอันไหนจะเข้า
ครับผม
ถ้าอันไหนเข้าแม่ก็จะเก็บอันนั้นมาให้
ครับ
ก็ขอให้เข้าสักสักสักช็อตหนึ่ง
ครับผม ใช่ใช่แม่
จ้าแค่นั้นนะลูกนะ
ครับแม่เอา ก็มาเชียร์ก็สิรบกวนแม่เท่านี้เด้อครับแม่
ค่ะลูก
ขอบพระคุณแม่สายพินครับผม
เออหนาวเนาะวันนี้สิบสามองศาเลยก้ามาเชียร์
โอ้ครับครับ ที่ไหนแม่สิบสาม
แม่คนภาค ฮะ
ที่ไหนครับผมสิบสามเนี่ย
ก็แม่มาซื้อบ้านอยู่ลำปางนะ
โอ้ลำปาง
แม่เป็นคนภาคกลางแต่ว่าแม่มาซื้อบ้านอยู่ลำปางค่ะ
ครับ อยู่ลำปางใช่ไหมโอ้หนาว
ใช่อำเภอเมืองลูก
ครับลำปางหนาว
หนาวสิบสามองศาเมื่อเช้า
ครับ ครับผม <laughs> ที่นี่ก็สิบห้านะแม่
แล้วเมื่อเช้าเท่าไหร่อะที่กามาเชียร์
ใกล้เคียงเลย สิบห้าครับแม่
สิบห้าก็ยังหนาวอยู่เนาะ
ครับครับ
พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยแต่ยี่วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าก็จะลดลงกันอีกนะ
โอ้ครับครับลดลงไปอีก
ของทางภาคของก้ามาเชียร์ลดลงมากกว่าทางเหนือนะยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าอ่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เอาก็มาเชียร์ก็ขอบพระคุณแม่เด้อครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผม
ไม่เป็นไรนะคะสวัสดีนะคะขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม หลักหน่วยบนแม่สายพินครับผมเพิ่นกะ ได้มาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเลขเหมือนกับเลขมีที่มาคือกันครับพี่น้องเนาะครับ เจ็ดงวด ที่ไล่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงมีไปหลักสิบแค่งวดเดียวครับผมครับ ไปหลักสิบงวดเดียวงวดนั้นนอกนั้นก็จะไปหลักหน่วยหมดครับ ล่าสุดก็คือได้หาครับผมเลขออกหนึ่งสี่ห้า งวดนี้ได้ หกครับผมเป็นหลักหน่วยบนครับพี่น้องเนาะ จะเป็นสายวิ่งหรือว่าจะ เอาหาหลักสิบมาประกบใส่ก็ลองเบิ่งได้ครับพี่น้องหกตัวเดียวครับตอนนี้ก็คือบ่สนดับเด้อครับพี่น้องครับเลขดับนี่เอาไปเอาพักไว้ก่อนก็ได้ครับผมเพราะว่า ผู้อารมณ์ดีเพิ่นดับหกครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเสียโอกาสเปล่าๆครับผมถ้าพี่น้องซี่มักหก ก็จัดครับผมหลักหน่วย แต่ว่าอย่าลืมว่าหกกับเก้านี่ครับ เป็นตัว สามารถที่พลิกได้ตลอดได้ครับผมครับ เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับผมในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ